คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หลวงตา ศาลาก็เฮ็ดแล้วแล้วตัวได้ไหม
ตั้งแล้วละ
ทำแล้วตัวเนาะ
เหลืออยู่บ่กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้เฮ็ดแล้วหลังบางอย่างไงแล้วอ๋อแอมแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วแล้วแล้วก็ปลูกกับเรื่องตัว
อืม เลขไอ้สูตรของหลวงปู่นี่
สูตรมันก็ก็ต้องออกทุกงวดดูกันแล้วล่ะ
ออกสูงวดสูงวดอยู่บ่
เขาทุกงวดแล้วไม่ติดหรอก
เข้าสูงวด
เออ
อืม
งวดนี้ก็มีอยู่
งวดนี้มีตัวใดเหรอ
งวดนี้มีหกแปด
มีหก
หกแปดครับ
มีหกมีแปดตัวใดล่ะ
กับศูนย์กับสองตัว
กับศูนย์กับสอง เห็นเอ้านอน อยู่นี่บ่
นอนนอนหา
อืม มาตรการครับ
อันนี้ก็แม่
มันนี้จะมาขอแนวทางในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหายนะให้ปู เอาตัวแบบเก่านะปูมักเคยปูเคยมักนั่นแหละ เจ็ดเก้าตะกี้นะเคยดังๆมา
ห้าสาม แปดสามเท่านี้ละ
ฮะ
เท่านี้สองตัวเท่านี้ละ
เอา ซ้ำนี่บ่ปู
อืม
เอาก็ให้หน่อยเถอะ
<laughs> ได้ได้อย่างนั้นเนี่ย
ได้ซ้ำนี่บ่
อืม
เอา เอาเมื่อกี้ปูอันบอกผมมีอย่างมีเลขหลักไหม
มีอะไรก็มีหกมีแปด มีศูนย์มีสอง
เลขหลักมีหกมี มีหก มีแปด
อืมมันจะอาจจะมาตัวนี้แปดสาม
มีศูนย์มีสอง
อืม เออนะเรียกหลักเรียกมาอืมมีมา <coughs> ว่ามันมันใจ เลิกไปเล่นไปเลย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
เลขหลักบ่
หกเรียกหลักหกแปดหกแปดกับศูนย์สอง
หกแปดศูนย์สองจังไดเนาะปู
นี่มันเข่าตัวนี้
อ่ะปูก็เขียนตัวนี้สินะ
แล้วมันเข่าตัวนี้เนี่ย ถ้าเดี๋ยวเขียนในเบิดมันบางทีมันมาบางทีตัวนี้ก็ที่มันมาล่างหรือมาบนไปกันนะ
เลขปักหลัก แม่นบ่ครับปู
เออเรียกพระรักนะ
เลขปักหลักเดี๋ยวเด้อผมเขียนก่อนเนาะ
อืม
เลขปักหลัก
เรียกพระรักกับ
เลขเลข
หกหกแปด
เดี๋ยว เลข โอ้เขียนเขียนบ่ถนัด เลขปักหลัก
อืม
มีตัวใดครับปู
หกแปด
มีหกแล้วก็ขีดที่บ่
เออ
แล้วก็แปดตัวอีก
แปดแล้วก็ศูนย์
ศูนย์
สอง
สอง
เออมาแน่นอน
มาแน่นอน
เออ
เลขปักหลัก อัน มาที่จับเนี่ยละปู
เขาก็จับไปหกมันต้องเอานี่จังใหญ่จังแปดสามเดี๋ยวมันยันมาหลักสิบเนี่ยมันมันต้องมันจะเข้าหลักสิบเด้
ฮะ อ๋อแปดนี่มาหลักสิบ
อืม งวดงวดที่แล้วมันก็
เนี่ยอันนี้อันนี้ปูเอามาใส่สันหาเนี่ย
อ่านี่ก็คอยเดาเดามันมัน มันนี่มันติดต้นมาบนนะนะมูเนี่ย ล่างมันอาจจะเป็นหาสามเหมือนกันนะ
ถ้าถ้าจับได้ปูถ้าจับจับจังไหนเนี่ยปูถ้าเลขปักหลักเนี่ย
แล้วก็จับนี่ดิแปดสามนี่ดิ
แปดสาม
เออ
แปดสามตัวนี้
<laughs>
แปดสาม
อืม
กับห้าสาม
เออ อ่าสามตัวนี่ขอยว่ามันจะมาหลักหน่วยสิเด้
หื
สามนี่มันสิมาหลักหน่วย
สามจะมาหลักหน่วย
อืม
แปดกับห้าจะมาหลักสิบ
อืม
แล้วตัวนี้ตัวนี้จับตัวไหนครับปู
นี่ก็จับแบบเฮา
จับตัวไหนครับ
จับใส่ทั้งที่ไป
จับตัวไหนครับ
หนึ่งสามสี่แปด
เอาตัวนี้เขียนหมด
จับใส่ นี่นี่จับจับนี่นี่ต้องว่าเป็นหลักสิบเด้อ
ครับ
อืม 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 สาม นี่สิมาหลักหน่วยเด้อ
อันนี้จะมาหลักหน่วย
อืม นี่ยังก็ให้ไว้
อันนี้อันนี้หลักสิบ
นี่หลักสิบมี
หลักสิบหลักสิบนี่มีหกมีแปดมีศูนย์มีสอง
อ่า
มาที่นี่หลักหน่วยนี่มีหนึ่งมีสามมีสี่มีแปด
เออ ไว้เอาแปดสามนี่ลงตัวมากตัวนี้นะ สี่สี่ที่หกตัวแต่เราเรียกที่หกตัว
อักษรจับก็จับจับหกหนึ่งหกสาม
เออ
หกสี่หกแปด
อืม
มันนี่ก็จับไม่ใช่กับแปดหนึ่ง
เออ
แปดสาม
เออ
แปดสี่
เออ
แปดแปด
เออ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์แปดนั่นมาครับ
เออ
ถ้าจับแบบนี้หลักสิบ
นั่นแหละ
แล้วก็
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองสาม
สองสาม
สองสี่
สองสี่
สองแปด
สองแปด
เออ
อ๋อจับแบบนี้เนาะ
เออนั่นแหละ
จับวนแบบนี้นะครับอ๋อจับไว้นะครับเด้ออันนี้คือ บนนี่คือหลักสิบเนาะอันนี้คือหลักสิบ อันนี้หลักสิบด้วยพี่น้องหลักสิบตัวนี้หลัก
ส่วนมากมันดีมาบนนั่นแหละแต่ว่าล่างมันเขาได้บางวันเขาล่าง
อันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วย
เออ
ครับ หลักสิบมีหกมีแปดมีศูนย์มีสอง
อืม
หลักหน่วยนี่มีหนึ่งมีสามมีสี่มีแปด
อืม
แค่นี้โอ้ปู
เออ
แต่ปูจับให้แค่นี้
เออ
ห้าสาม
เออ
กับแปดสาม
เออ
สองตัวแค่นี้บอกปู
นี่แหละ
บ่ต้องหลายตัวมันบ่
อืม
อันสูตรของปูยังเขาคือเก่าบ่ครับ
เขาเอาอยู่แล้ว
เขาคือเก่า
อืม
สูตรอันตัวเลขสี่ตัวน่ะ
เอาละ
ยังเขา ยังเดินดีเนาะ
เรื่องนี้
มามามาคือเก่า
เออมาเราจะ
มาหลังมาบนคือเก่ามาครับ ตัวเลขของปู
ใบไม่ใช่หรอกใบมันเห็นไปทั่วที่ตัวใหญ่
แค่นี้เนาะปูเนาะปูไห่เนาะ
เออ
ปูปู ปูดึงออกมาจากจากชุดนี้แล้ว
เออ
ปูมักตัวนี้
อืม
มักหาสามกับแปดสาม
อืม
นะครับเด้อครับ ปูมักแค่นี้นะครับ
เพราะว่านี่มันมันจะมาหลักหน่วยแล้วนี่
ฮะ
หลักหน่วยนี่
อันนี้หลักหน่วย
อืมหนึ่งสามสี่แปดนี่
หนึ่งสามสี่แปดหลักหน่วยเอาอันนี้แปดขึ้นมาแปดขึ้นมาหลักสิบนะปู
มันบ่แน่นอนบนแปดแปดก็ได้
อ๋อหมู่บ้านน้ำเบิ้ลแปดแปดก็ได้
อืม
พี่น้องก็จับเอาเด้อครับจับเอาเองนะครับถ้ามักถ้าชอบจับ อันนี้คือหลักสิบก็จะเป็นหกหนึ่งหกสามหกสี่หกแปดจับเป็นมีเนาะปูเนาะ
อืม
ไปมักไปมักมักหลักสิบตัวใดก็จับเอาเอง
เดี๋ยวห้ามันบ้านจานคือแล้วมันเดือนเดือนหกแปดมันออกเลย
ครับ
ยังไงมันจริงวันผ่านมา
ครับ
เออมันกลับมาออกอีกเลยหกแปด
มันเนี่ยปูเนาะศูนย์สามสามศูนย์ก็เอา อาจบ่อีกก็ได้
เออเรียกตัวเข้าว่าจะมาอีกก็ได้เนี่ย
แต่ว่าปูกับฟันธงคือตัวนี้ห้าสาม
อืม
กับแปดสาม
อืม
ปูมักแค่นี้บ่ครับปู
นั่นเหรอ
บ่ได้มักหลายตัว
บอ
อืมบ่ได้มักหลายตัวเนาะ สำหรับศาลาก็ใกล้กันจะเสร็จหรือบ่ครับ
ไปแล้ว เดี๋ยวบางทียังดอกมันยังไงเห็นแล้วว่าทั้งมู่ทั้งสาบทั้งเรียวเลยถ้าปลูกกระเบื้องครับ
มุ้ง
รังเขาเห็น
มุ้ง ก็
มู่แล้วว่าเหรอ
เรียบร้อยแล้วฉาบก็เรียบร้อยแล้วเหลือติดกระจก
เออ เดี๋ยวกระจกก็เป็น ไอ้ปูพื้นทันตัว
อืมปูพื้นปูกระเบื้องบ่ครับ
คือว่าเออปูกระเบื้องแล้ว
ปูพื้นปูกระเบื้องครับสำหรับ ตัวนี้ก็ได้ได้ ผ้าป่ามาบ่ครับปู
ไอ้ป้าป้าว่าทุกปีนะ
อืม
แล้วผู้เขาสั่งเขาก็ยุ่งเทียบคนน่ะ
อืมผู้คนมาสั่ง
เขาก็ เออเขาให้กฐินมาทุกปี
ผู้คนมาสั่งมาเฮ็ด
เออ
อืม มาจากกรุงเทพเนาะ
ร้านข่อยนี่ละร้านข่อยมันได้ไปอยู่กับพวกเศรษฐีเห็นงานของเขา อันนั้นพวกเขาแก่เขาแบบเพียงใจบุญหาตังค์วัตถุใช้วัดเนี่ย
อืม
มันก็ขอมาโรงพยาบาลมันเป็นว่า
<laughs> ก็ดีแล้วเนาะเป็นการมา
อ่าอ่า
มาเฮ็ดมาสร้างมาแปลงนะครับ สถานสถานให้วัดให้วา
อืม
นะครับหงเฮืองเหลืองเหลื่อม นะครับผม สำหรับน้ำงวดวันที่หนึ่ง ลืมเขียนตัวไหนไหม
หนึ่งเมษา
หนึ่ง ทับสี่ทับหกห้านี่เนาะปูเนาะ
อืม อืม
แค่นี้
นี่นะ
ห้าสามแปดสามพันธง มาร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ปูว่า
บ่มันใช่
<laughs> กับวันแน่นอนปูเนาะตัวเลขก็ไม่สิทธิ์เขาไม่เสียหลุดนะครับผมพี่น้องมักชอบก็ลองเอาไป นะครับวิเคราะห์พิจารณาเบื้องนะครับเด้อพี่น้องครับสำหรับแนวทางของปู นะครับอ่ะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอ่ะปูครับผมกราบนมัสการครับ